ครับ คราวนี้เราจะมาดูกันดินภาคเหนือ
ครับ
นะฮะ ภาคเหนือก็เหมือนกันนะครับ เรียกว่าก็ใช้ปุ๋ยเคมีกันเยอะมาก
ครับ
นะฮะ แต่วันนี้หลายคนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่เป็นเอ่อเกษตรที่เอาจริงเอาจังเนี่ยเขาบอกว่าพอเขาใช้เคมีผสมกับอินทรีย์แล้วใช้ไปใช้มาเนี่ยเขาไม่ต้องใช้เคมีเลย
ครับ
อันนี้เป็นสาเหตุเป็นเพราะยังไงครับ
อ๋อถูกต้องครับ เพราะจริงๆแล้วอ่าดินของภาคเหนือก็ไม่เลวเกินไปกว่าดินทางภาคอีสาน ซึ่ง
ครับ
อีสานเนี่ยอ่าคำว่าไม่ดีเนี่ยบางทีเขาดินไปทางดินดินเค็ม
อ๋อครับ
อ่านะ อ่าคราวนี้ทางภาคเหนือก็โชคดีที่ว่าไม่ค่อยมีดินเค็มอ่าแต่ว่าเนื่องจากว่าการใช้ปุ๋ยเคมีความสะดวกและง่ายครับอาจารย์
อืมใช่
นะเพราะมันเร็วนะความสะดวกความเคยชินมาตั้งแต่การทำเกษตรกันมานั่นแหละครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเหมือนกับภาคกลางแหละเมื่อใช้ไปนานๆแร่ธาตุที่ที่ดึงมาจากดินมันก็หมดไปอยู่ดี
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับครับ
นะ ฉะนั้นก็ต้องมาพัฒนาเหมือนภาคกลางอยู่ดีแหละนะครับเพื่อที่จะ
อ๋อ
ให้ดินนั้นเติมความอุดมสมบูรณ์นะในในอย่าไปหนีสี่หลักนะที่ว่ามีแร่ธาตุให้มันครบ
อืม ครับ
แร่ธาตุหลักรองเสริมนั่นแหละให้มันครบนะ
อืม ครับ
แล้วก็โครงสร้างต้องให้ดีไว้
โครงสร้างนี่สำคัญ
อ่าโครงสร้างระบายน้ำดีระบายอากาศดีนะอ่าแล้วก็มีความหลากหลายของชีวภาพตั้งแต่ที่มองไม่เห็นพวกจุลินทรีย์ต่างๆรวมทั้งที่มองเห็นพวกไส้เดือน
ครับ อืม ครับ ครับอืม
เห็นไหมเพื่อจะไปชอนชัยต่างๆเพราะไส้เดือนมีประโยชน์มากเขาจะไปกินซากพืชต่างๆรากพืชที่ตายแล้วต่างๆแล้วในลำไส้ของไส้เดือนก็มีจุลินทรีย์แอคติโนไมซีตใช่ไหมนี่คือจุลินทรีย์นะ
ครับ อืม ครับผม
อ่าข้อที่สี่แล้วข้อห้าเนี่ยจะต้องปรับในเรื่องของ พี เอช นะ
อ๋อ ครับ
ให้มันสมดุลนะอยู่ที่ พี เอช หกจุดนะห้าบวกลบนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะอ่าเขาจะดีฉะนั้นถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะตอบโจทย์สี่อย่างได้เลยนะครับเนี่ยแหละ
ครับผม อืม เนี่ยฮะ
อ่า
ก็คือนี่ก็คือภาคเหนือเนาะ
ใช่ครับ
เรียกว่าใช้ได้หมดกับสวนหรือเอ่อนาข้าวทุกพืช
ทุกพืช อ่าการดูแลเหมือนกัน
การผสมอัตราส่วนนี่ควรอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อ
เพราะ สักสาม
หนึ่งต่อสาม
อ่าสามหรือสี่ก็ได้เนี่ยนะ
หนึ่งต่อสามต่อสี่
ครับครับ
นะครับนะฮะ ก็เรียกว่าก็จะทำให้โครงสร้างของดินเนี่ยได้มีแร่ธาตุสารอาหารอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ครับครับ
นะฮะ แล้วก็กายภาพทางดิน
ครับ
ก็
ดี
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
นะฮะ ก็เรียกว่านี่คือทางภาคเหนือของเรา
ครับ
นะครับ ก็ทำให้จะสามารถลดต้นทุนลงไปได้เยอะเลย ถ้าหนึ่งต่อสาม
ใช่
หนึ่งต่อสี่เนี่ยใช่ไหมครับจากที่เคยใช้เคมีสี่กระสอบ
ใช่ครับใช่ครับ
มาเหลือเคมีหนึ่งกระสอบ และอินทรีย์สามกระสอบ
ใช่ครับใช่ใช่
นะฮะ อย่างเงี้ยก็จะสามารถประหยัดไปได้เป็นครึ่งต่อครึ่ง
ลด ลดต้นทุน เยอะมากเลยครับครับ
โอ้โอเคครับ
ครับ